สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีและสวัสดีครับ วันนี้มาพบเจอกับผมเช่นเคยนะครับ เสี่ยหนึ่งพระเครื่องหลวงพ่อไฉนฉันทสาโรนะครับ พระเครื่องสายหลวงพ่อไฉนนะครับ ลูกศิษย์หลวงพ่อไฉนฉันทสาโรอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นนะครับ เกจิแห่งจังหวัดขอนแก่นนะครับพระสายบุญนะครับ พระสายบุญนะครับ พระสายสร้างนะครับ สายบุญสายสร้างนะครับสำหรับพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ ท่านก็มีแต่สร้างมีแต่ให้เนาะนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็มาแจ้งนะครับ แจ้งยอดนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแจ้งยอดเนาะนะครับ มาแจ้งยอดให้ทุกท่านได้รับทราบนะครับว่ายอดนะครับ ยอดผ้าป่านะครับ ที่จะไปร่วมถวายนะครับ ยอดผ้าป่าที่เราจะไปร่วมถวายกันนะครับ ในวันที่เก้านะครับ ตอนนี้นะครับทั้งหมดนะครับที่รายได้ทั้งหมดนะครับ ที่เปิดประมูลนะครับ ที่เปิดประมูลกันไปนะครับ ก็ได้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีคนร่วมบุญมานะครับ ก็มีคุณพี่เฟซแกชื่ออะไรอ่ะไอ้ไลน์แกชื่ออะไรนะนะครับ ผมก็จำไม่ได้นะครับ ที่แกร่วมบุญมาคุณพี่สงัดหรืออะไรนี่แหละนะครับสามร้อยบาทน้องเบียร์อีก หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็อนุโมทนาสาธุนะครับ แล้วก็คุณพี่สามารถนะครับ ที่ร่วมบุญมากับวัตถุมงคลกับคุณพี่รวมมิตรนะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับที่อยู่สหรัฐอเมริกานะครับ ก็อนุโมทนาสาธุนะครับกับที่เช่าวัตถุมงคลกับผมไปนะครับ แล้วก็มีทั้งร่วมบุญมานะครับ ส่วนรายการนี้มีคนปิดแล้วนะครับ นี่นะครับ คู่นี้นะครับมีคนปิดไปแล้วนะครับ ก็สาธุนะครับรวยๆเฮงๆนะครับสำหรับยอดทั้งหมดนะครับ ยอดทั้งหมดตอนนี้นะครับ ยอดรวมนะครับ ยอดรวมตอนนี้นะครับก็คืออ่า หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย แล้วก็ยอดประมูลอ่ะได้ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ยอดร่วมบุญมาอีก ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สองพัน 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 กว่านะครับ ก็เป็น หมื่นห้าพัน แล้วนะครับ รวมกันตอนนี้ก็น่าจะประมาณ หมื่นห้าพัน นะครับ เพราะว่าตอนนี้ทีมงานก็กำลังจะทำเป็นต้นดอกเงินนะครับ จะทำเป็นต้นเงินนะครับ ประมาณนี้นะครับ จะทำเป็นต้นเงินนี่นะครับ น้องเบียร์นะครับกำลังเป็นทีมงานสตาฟนะครับ น้องสาวอีกท่านหนึ่งนะครับกำลังทำเป็นต้นเงินให้นะครับตอนนี้ก็นำเงินไปแลกอยู่ นะครับก็เลยมาแจ้งข่าวนะครับเมื่อเช้าก็เข้าไปให้หลวงพ่อดูนะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านก็สาธุบุญมานะครับนี่นะครับเป็น ทีมงานทอดพระป่าสามัคคีนะครับณวัดป่ากิตตินะครับยานุสรณ์นะครับอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นนะครับประธานในฝ่ายสงฆ์คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อไฉนฉันทสาโร นะครับแล้วก็ประธานฝ่ายฆราวาสนะครับก็เป็นดาราท่านนี้คุณต้อมนะครับ คุณต้อมเพราะว่าคุณเอกพันธ์กับคุณไทยไม่ได้มานะครับแต่ก็จะมีดาราหลายๆท่านนะครับ รวมทั้งมูลนิธิร่วมกตัญญู เพจหลักนะครับที่อยู่กทมนะครับก็จะเดินทางมางานนี้เป็นงานใหญ่นะครับของอำเภอภูเวียงนะครับงานใหญ่นะครับนี่นะครับท่านก็ กำลังจะเดินทางมานะครับ รายได้ทุกบาททุกสตางค์นะครับก็ รวมกันถวายนะครับก็สร้างจะสร้างมูลนิธินะครับ เหลือส่วนนั้นก็จะทำเป็นการซื้อโลงศพนะครับไว้ ไว้แจกนะครับสำหรับใครที่เสียชีวิตนะครับแล้วก็ไม่มีโลงศพนะครับมารับได้ฟรีที่มูลนิธินะครับเงินที่ท่านร่วมบุญมาทุกบาททุกสตางค์ไม่ต้องห่วงนะครับว่าผมมอบถวายหลวงพ่อหมดเลยนะครับวัตถุมงคลที่เช่ากับผมไปนะครับบางบางชิ้นนะครับที่ผมออกนำออกมาเนี่ยนะครับถวายท่านหมดเลยนะครับถวายท่านหมดเลยไม่ต้องห่วงนะครับ ก็ สาธุบุญนะครับสาธุบุญนะครับแล้วก็ ขอขอบพระคุณคุณพี่สุทินนะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ให้พรมาเมื่อเช้านะครับว่าให้พี่ เฮงเฮงรวยรวยปังปังนะครับท่านก็อนุโมทนาสาธุมานะครับที่เป็นธุระให้ผมนะครับเป็นธุระให้ผมและทางวัดนะครับก็ ขอบคุณมากมายนะครับกราบแทบเท้าเลยจริงๆนะครับสำหรับคุณพี่สุทินนะครับแกเป็นคนที่ใจบุญมากนะครับคุณพี่แกใจบุญมากนะครับทำธุระเป็นธุระให้ผมและหลวงพ่อนะครับ ก็ขอบคุณเนาะนะครับส่วนเมื่อเช้านะครับผมไปเสี่ยงโชคนะครับเมื่อเช้าผมไปเสี่ยงโชคอ่าพอดีอ่าที่ที่วัดนะครับที่วัดเนี่ยนะครับทำไหนะครับนี่อาจารย์แม็กนะครับ ทำไหนะครับเป็น ทำไหเงินไหทองนะครับไหเสี่ยงโชคนะครับที่ปู่ฤาษีนะครับหรือใครมาบนบานศาลกล่าวที่วัดเนี่ยนะครับปู่พ่อปู่เหวิวัฒน์เนี่ยนะครับก็ท่านปู่ฤาษีนารอดปู่ฤาษีตาไฟปู่ฤาษีนาเรศเนี่ยนะครับนาเรศนารอดเนี่ยนะครับท่านก็ให้โชคมาตลอดนะครับยิ่งข้าราชการเนี่ยเกี่ยวกับการงานเนี่ยมาบนเอาไข่มาถวายแทบทุกวันนะครับก็นี่นะครับได้เลขมานะครับสี่แปดเก้า นะครับพอดีผมล้วงไหไปนะครับก็อธิษฐานไปนะครับว่า อ่านี่นะครับเมื่อเช้านะครับก็อธิษฐานไป นะครับก็ ให้ทุกท่านสมหวังนะครับเฮงๆรวยๆนะครับ เพราะว่าเมื่อเช้าก็ เสี่ยงโชคไปนะครับก็ค่อนข้างที่จะ นี่นะครับจุดธูปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายไปนะครับถือว่าดี นะครับเพราะฉะนั้นก็ ให้ทุกๆท่านนะครับรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกคนนะครับเมื่อเช้าก็ นี่นะครับ ผมได้อธิษฐานนะครับขอพรนะครับเผื่อทุกท่านได้มีโชคมีลาภด้วยกัน นะครับมีโชคมีลาภด้วยกันเนาะนะครับก็ เสี่ยงทายไปนะครับนี่นะครับ
เสียงทายนะครับ
ก็ ล้วงไปนะครับพอดี
เลขสี่นะครับ
นี่นะครับ
เลขสี่
เผื่อมีโชคนะครับได้ซื้อธูปถวายนะครับเพราะว่าผมว่าจะวันนี้ว่าจะออกไปซื้อธูปนะครับ
เลขแปดนะครับ
นะครับว่าจะไปซื้อธูปนะครับพอดีธูปหมดนะครับ พรุ่งนี้เผื่อมีใครได้เป็นเศรษฐี
ออกเลขเก้า
นะครับ
เลขเก้านะครับเพราะนี่เขียนไว้เก้า เลขเก้า นะครับ
นะครับ
ได้นะครับ มี เลขสี่เลขแปดเลขเก้านะครับ นี่นะครับขอบคุณครับ เฮงๆรวยๆ
นะครับเช้าก็ได้ไปเนาะนะครับได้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 หวยไป นะครับแต่ก็ ไม่ได้แนะนำให้เล่นนะครับไม่แนะนำให้เล่นนะครับก็ ให้ดูนะครับเป็นแนวทางนะครับก็อนุโมทนาสาธุนะครับตอนนี้ต้นเงินดอกเงินนะครับกำลังทำนะครับใครจะต่อยอดมาก็ยินดีนะครับใครจะร่วมต่อยอดกับหลวงพ่อนะครับเดี๋ยววันที่เก้าก็จะนำไปทอดถวายตอนนี้ทางทีมงานก็ ไปแลกเงินนะครับมาทำต้นเงินนะครับจะทำให้ได้เยอะที่สุดผมตั้งใจไว้กับหลวงพ่อว่าอยากได้ยอดทั้งหมดเนี่ยห้าหมื่น นะครับเฉพาะส่วนที่วัตถุมงคลกับต่อยอดนะครับไม่รวมของหลวงพ่อที่จะให้อีกต่างหากนะครับตอนนี้ก็แจ้งท่านไปแล้วนะครับว่าได้เงินประมาณ หมื่นห้าพัน แล้วนะครับเมื่อเช้าก็ไปแจ้งท่านเพิ่งมามาถึงบ้านนะครับก็มาไล่ให้ดูนะครับก็มี นี่นะครับ ตอนนี้ได้ตะกรุดแผ่นเงินนะครับตะกรุดแผ่นเงินนะครับมาสามดอก นะครับนี่นะครับแผ่นเงินนะครับสำหรับเกี่ยวกับค้าขายโดยตรงนะครับเกี่ยวกับค้าขายนะครับออกมาให้ดูเนาะ นะมันเป็นไม่ไม่มีบอกว่าไม่มีขายนะครับในในกลุ่มไม่มีเปิดเนาะ นะครับตัวนี้ในกลุ่มไม่มีเปิดนะครับไม่มีขายนะครับจะเป็น ไม่มีเปิดไม่มีขายจะเป็นใน ต่างหากนะครับนี่นะครับ จะเป็นต่างหากนะครับดอกนี้ทำการค้าขายโดยตรงนะครับนี่นะครับเกี่ยวกับค้าขายโภคทรัพย์ มหาลาภ โดยตรงนะครับจะเป็นเหมือนพญาเถาะนะครับนี่ นะครับตัวนี้จะมี มีสีผึ้งนะครับเพราะว่าอยู่ในหม้อสีผึ้งนะครับทำนะครับทำไม่เยอะนะครับแค่ เก้าสิบเก้าดอกนะครับพอดีติดได้ติดมาสามดอกนะครับตัวนี้ก็จะเป็นพระพิราบ นี่นะครับได้มา นะครับนี่นะครับแต่อันนี้ไม่ได้เปิดนะครับอันนี้ไม่ได้เปิดนะครับจะเก็บไว้ใช้นะครับอันนี้ผมจะเก็บไว้ใช้เนาะ นะครับนี่นะครับพอหายากนะครับนี่ นะครับเป็นมวลสารนะครับที่ทำนะครับหายากนะครับไม่มีในกลุ่มนะครับเป็นนอกกระแส เนาะนะครับตัวนี้นะครับ ตะกรุดนะครับไม่มีขายในกลุ่มแน่นอนนะครับเพราะว่าไม่ได้ทำขายในกลุ่มนะครับหรือว่าใครอยากได้สีผึ้งนะครับก็สีผึ้งเท้าคำหอมนะครับ นี่นะครับมีสามตลับเนาะอ๋อผมลืมนะครับตอนนี้ตะกรุดเหลือสองดอกนะครับนี่เหลือสองดอกสุดท้าย นะครับตะกรุดนะครับเหลือสองดอกสุดท้ายใครอยากร่วมบุญนะครับแจ้งมานะครับตะกรุดอ่านี่นะครับเหลือสองดอกนะครับอันนี้ปลุกเสกที่อ่าลำน้ำโขงอันนี้ตะกรุดหนังสอนะครับหนังด้านในคือหนังเสือเหมือนกันแต่ว่าลงรักถักนะครับมีโค้ดนะครับอยู่ตรงนี้นะครับใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้สำหรับสุดท้ายนี้นะครับก็อนุโมทนาสาธุนะครับขอให้พรุ่งนี้ทุกท่านรวยๆเฮงๆปังๆนะครับขอให้ได้เป็นเศรษฐีขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้นะครับก็พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านก็เมตตามาว่าให้ทุกๆท่านนะครับสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะครับเฮงๆรวยๆปังๆนะครับ